ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย วันนี้พบกับผมบัวเธอนะครับ วันนี้ผมจะมารีบทำคลิปก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปเรียนแล้วนะฮะ ก็วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับ ห้า ไอเทมฟรีนะฮะ คนละ map ผมจะเหมารวมใน map นี้เลยนะฮะ เป็นไอเทมที่เพิ่งอัปเดตใหม่มาเมื่อ สองหรือ หก ชั่วโมงนี่แหละนะฮะ ก็ เรามารับกันเลย อันแรกนะครับ เราจะอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Spotify นะครับ ก็ของที่ผมจะมาสอนอันแรกก็คือ Butterfly Wing นะครับ วิธีการรับให้ท่านผู้ชมเข้ามาในประตูสีม่วง แค่นี้เองนะฮะ เข้าไปเลย พอเราเข้ามาตรงประตูสีม่วงเคปพาร์คเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะได้ไอเทมฟรีมาแล้วเนาะ นี่ตอนนี้ผมก็ได้ไอเทมฟรีมาแล้วนะฮะ แต่แบตอาจจะขึ้นช้าหน่อยเนาะ ก็ เดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่าแบตอันไหนที่ผมได้ นั่นเอง อ๋อนี่ไงผมได้ไอเทมฟรีมาแล้วนะฮะตะกี้แบตมันขึ้นเยอะ เอ้ยแบตมันขึ้นช้านะฮะ ก็เลยไม่ได้เนาะ โอเค เราไปดูไอเทมฟรีต่อไปกันเลย
ตรงไปว่านี่
ก็ไอเทมฟรีต่อไปนะครับมีชื่อว่า Screenshot Patchwork Jacket นะครับ
เขาเฮ็ดตัวนี้แล้วแล้วเขาพูดตรงตัวนั้นแล้วแล้วเขายัง มาติดนี่
ซึ่งวิธีการรับเนี่ยให้ท่านผู้ชม
ติดนี่จะมาพับหุ้มเข้าใจว่า
ลงไปด้านล่างก่อนนะ
แต่บ้านนี่พับไว้แล้ว
เดี๋ยว ลงไปด้านล่าง ก็คือวิธีการรับไอเทมฟรีเนี่ยให้ท่านผู้ชมลงมาด้านล่างก่อนเนาะแล้วก็ให้ทำห้าสิบเอ้ยให้ทำยี่สิบ parkour นะ
แล้วก็พับหัว พร้อมกัน บัดนี้ ตัวนี้มันก็สิมาติดข้างในอยู่สรุปแล้วแล้ว
ยี่สิบ parkour trick เนาะก็อันนี้อันแรกนะฮะ
เขาก็ตบลงไปแล้ว มันมี ปีกมันก็เหลืออยู่บ่
ก็คือไอที่ว่ามันเป็นเส้นสปาเกตตี้
เขาก็มาติด เส้นนี้ตรงนี้
เรืองแสงนี่แหละคือ
แล้วเขามาพับหุ้ม
trick นะฮะ ให้เราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลย
พับหุ้มปุ๊บเนี่ย พับหุ้มแล้วแล้วนี่
นี่ ทำไปเรื่อยเลยนะฮะ
เขาจะมาเฮ็ดถุงถุงตัวนี้ตัว
ก็ให้ทำอันใหม่นะทำซ้ำไม่ได้
แบบว่าเนี่ย เนี่ยมันเฮ็ดถุงเฮ็ดรอบแล้วแล้ว
ก็นี่นะฮะตอนนี้ผมก็ได้เหรียญตาที่สี่สิบสี่หรือว่าไอเทมมาแล้วเนาะก็คือ
ช่วงช่วงนี้ ช่วงเขาสิเฮ็ดจังนั้นช่วงนี้เขาจะ
หลังจากที่ผมนั้นทำ
ช่วงช่วงซิปนี่มันซิ่งออก
สไลด์หนอน อ่าจะเสร็จ ครบ ยี่สิบ ครั้งนะฮะก็คือ
ซิ่งออกจากมองนี้
พอเรา
คือมันนี่มาเขาสิติดข้างใน
อ่าทำการสไลเดอร์ใน
มันอยู่ปีกมันบ่อยู่ปีกมันก็อยู่ข้างในอยู่แม่นบ่
ไอสปาเกตตี้โง่ๆเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะได้ตัวแบชแล้วก็จะได้ของฟรีมาแล้วเนาะ
อยู่ปีกมัน อยู่ตัวติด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 
โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูไอเทมอันต่อไปกันเลยนะครับ
ตัวนี้ แต่ทางหัวโค้งดีดีดี
ก็ ไอเทมฟรีอันต่อไปนะครับ มีชื่อว่า Puma Essential Cap ใน map ที่มีชื่อว่า Puma and the Land of
ข้างหลัง
Game นั่นเองเนาะ ก็คือให้เรากด next ไปเรื่อยๆเลยนะฮะ
ตัวนี้ติด
ก็คือน่าจะให้เราเข้าไปในเกมอย่างเดียวเนาะ
ตัวนี้ยังบ่ติดข้างในเด้ออย่าเพิ่งติดมันติดข้างในข้างหลังเด้อมันต้องติดตัวซิปก่อน
ก็
ตัวเนี้ย
นะครับ ให้เรากด
มันติดอยู่นี่
next ไปเรื่อยๆเลย
แต่มันสิติดใส่กับหนังไว้แล้วก็พับไว้แบบนี้ซื่อๆ
ให้เราคุยกับเอ็น พีซีทุกคนให้หมดนะฮะ ก็คือแบบ
พับพับไว้
นี่นะ ตอนนี้ผมก็ได้อ่าตัวนี้มาแล้วกดเช็คเลย
ซื่อๆ
เรียบร้อยผมได้โซนหนึ่งมาแล้ว เรียบร้อย unlock
ตัวปีกซิปหมดแล้ว
โอเคนะครับ พอเรากดแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะได้ไอเทมฟรีมาแล้วเนาะ
ปีกซิปนี่พับโค้งไว้ พับไว้ตามแบบ
นี่มันก็จะมีหีบเปิดให้เราด้วยนะ
มันบ่ได้แกะแต่มันก็พับตามแบบ
อ่า ตอนนี้ผมก็ได้ตัวไอเทมฟรีมาแล้วนะฮะ ที่เป็นหมวกเนาะ
ตัวเสริมมันสิมันหนาทั กับตัวนี้ เห็นบ่ได้
ก็คือปล่อยให้มันเปิดไปเรื่อยๆแหละฮะ พอมันเปิดไปเรื่อยๆเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้ไอเทมฟรีนะฮะ ก็ อันนี้ไม่ต้องสนใจนะฮะว่าเรานั้นจะต้องเลือกอะไรเพราะว่าเราได้ของฟรีมาแล้วนะเราตัดไปของฟรีต่อไปกันเลย
ช่วงหลัง ช่วงหลังมันต้องใส่จากหกสิบเลยได้ ช่วงหลัง มีมีงานอีก
โอเคนะครับ ไอเทมฟรีอันต่อไปเนี่ยมีชื่อว่า
ชุดหนึ่งมันก็บ่มาฮอดพี่บ่
Night Fury Headband หรือว่าที่คาดผมใจเกเรนั่นเองเนาะ ก็แบบนี้อาจจะแหลกๆหน่อยนะฮะอ้อผมลืมบอกตอนเนี้ยผมอยู่ในแบบที่มีชื่อว่า Nightland นะฮะ ก็วิธีการรับของฟรี ให้ท่านผู้ชมวาร์ปตามผมมาเลยนะครับ ให้เรากดตรงแผนที่เนาะ แล้วให้เรากดตรงคำว่า The Lobby มันจะวาร์ปเราไปยัง The Lobby เลยนะ โอเคเนาะ ก็ตอนนี้ผมอยู่ในล็อบบี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ให้ท่านผู้ชมออกมาด้านนอก เอ้ยไม่ใช่ให้มาทางนี้นะฮะ เดินตามตัวลูกศรมาเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำการกดวิ่งนะ เพิ่มความเร็ว ไม่รู้ว่ามันเร็วให้หรือเปล่า ให้เราเดินตามลูกศรเลยนะครับ นี่และให้เราเอารองเท้ากับผู้หญิงคนนี้นะ นี่โอเค ตอนนี้ผมก็ได้รองเท้ามาแล้วนะ ให้เรากดเก็บไปเลย เรียบร้อย ต่อมานะครับ ก็ให้เราเอารองเท้า มาใส่นั่นเองเนาะ ก็ เดี๋ยวผมหารองเท้าก่อนนะครับ เอาเนี่ยรางวัล อันนี้มันไม่ใช่นะครับ เอารองเท้าหายไปไหนเนี่ย เอาตรง คิดเอานี่ไงเจอละ นี่เจอละ นี่นะให้กดรองเท้า โอเค แล้วก็นี่เลยกองทัพอากาศสีขาวกดใส่ไปเลย โอเคนะครับ ไปเลย นี่นะ ตอนนี้ผมก็ใส่รองเท้าอันนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ให้วิ่งตามผมมาอีกเช่นเคยนะครับ ให้ไปยังตรงล็อบบี้เหมือนเดิมนะ โอเค พอเรามาตรงล็อบบี้เสร็จแล้วก็ให้ไป วิ่งเรื่อยๆฮะ วิ่งไปยังจุดสี เขียวๆออกมิ้นท์ๆเนาะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะเรียกยังไงนะ ทางนี้เลย
เนี่ยมันนี่ซื้อมาก็บ่กิน นี่
อ๋อ โอเคนะคะ ตะกี้มีเหตุขัดข้องเล็กน้อยนะครับ โอเค ให้ท่านผู้ชมมาตรงนี้เลยนะ ไอ้ตรงแป้นบาสโง่ๆเนี่ย แล้วเรากดตรงไฟนะฮะ กดตรง super dunk นะฮะ แล้วก็ให้เรากดค้าง นี่ เดี๋ยวผมเข้าไปก่อน โอเค เริ่มใหม่นะฮะ ทำจนกว่าเราจะโดนปุ่มสีเขียวเนี่ยเนาะ อ่า พอเราชูดเสร็จแล้วเนี่ยก็คือ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะทำเสร็จหรือยัง เดี๋ยวผมดูก่อน แต่เหมือนว่าเขาจะได้แบตมาเลยนะ อ๋อนี่ไง โอเคนะครับ ก็ให้เราชูดไปเรื่อยๆนะฮะ จนกว่าเราจะจบเกมเนาะ ใครอย่าโทรศัพท์ซ้ำๆเพื่อรับพลังงาน คือยังไง โอเค เดี๋ยวเราจะลองเล่นใหม่นะฮะ คือตะกี้เนี่ยมันไม่มีแบต ปกติมันต้องมีแบตนะฮะ ไม่รู้ว่าแบตอยู่ตรงนี้หรือเปล่า ไอ้ตรงโลกมันคืออะไรเนี่ย แผนที่ อ๋อ ให้เราเข้ามาตรงนี้เลยนะ คือตะกี้เนี่ยมันมี อ่า ตัว มัชรูมเนาะ คือมันเหมือนมันมีการแจ้งเตือนฮะ โอเค พอเราเล่นครบทั้งหมดเสร็จแล้วเนี่ย ให้เรามาคุยกับคุณผู้หญิงนะ ก็คือให้เราทำยังไงก็ได้เนาะ ให้ทำตามคลิปผมนะ ให้เรานั้นมาคุยกับคุณผู้หญิงให้ได้เนาะ อันนี้มีชุดด้วยนะครับ โอเค กดไปแต่เราไม่ต้องซื้อ แล้วเราก็ อ่า อ่า ไอวิธีการรับของฟรีอาจจะซับซ้อนหน่อยเนาะ ก็คือจากที่ผมดูมาเนี่ย เหมือนว่า เรานั้นต้อง อ่า เล่นลูกบาสนะฮะ ให้ ให้เราสแลม ดังให้ดบ ให้ ให้ดบเฉย ให้ครบ ห้าสิบ วินาทีนั่นเองเนาะ ก็คือให้เราเล่นให้ครบ ห้าสิบ ครั้งนั่นแหละนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะตัดตอนผมได้ก่อนนะ อ่า เนี่ย ตอนนี้ผมก็ได้แบตแล้วเนาะ ตะกี้นี้แบตมันขึ้นช้ามาก แต่ก็รวมๆคือผมได้มาแล้วแหละนะครับ เห็นไหมมันเด้งมาเยอะเลยอะนะ ก็คือตอนนี้ผมน่าจะได้ไอเทมฟรีมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็คือ ไอเทม Night Fury Headphone หรือว่า อ่า ผ้าผูกคอใจเกเรของเรานั่นเองเนาะ โอเค เราไปดูไอเทมฟรีอันต่อไปกันเลย ไอเทมฟรีอันต่อไปนะครับ มีชื่อว่า Night Show Box Costume นั่นเองเนาะ ก็ให้ท่านผู้ชมมายังโซน Costume ของเราก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขอหาโซนก่อนนะ Costume Costume อ่า มาอยู่ไหนเนี่ย เอานี่ โอเค เราวาร์ปอยู่ที่ไหนไม่รู้นะครับ ก็มันจะใกล้ๆกับตรงจุดนี้หรือเปล่า ใช่ไหม ไม่น่าใช่หรือเปล่านะ อ๋อนี่ไง ใช่ใช่ โอเคนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมเข้ามาตรงนี้เลยนะ ผมทำตามคลิปคอนเนอร์นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับว่า ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมผมนั้นต้องถามว่าใช่ไหมใช่ไหมอะไรอย่างงี้เนาะ คือผมดูคอนเนอร์ไปด้วยแล้วก็มาสอนต่อนะฮะ ไม่ได้แบบดูเสร็จแล้วมาสอนนะฮะ เพราะว่าผมรีบนะครับ เดี๋ยวก็ไปเรียนแล้ว คิดว่าน่าจะได้ลง อ่า คลิป ก็คงน่าจะต้องกลับบ้านนะฮะ ผมต้องมาเรียนพิเศษอีกด้วย สุดยอดไปเลย โอเคนะครับ ก็นี่นะ พอเราเข้ามาตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย ให้ท่านผู้ชมมาตรงนี้นะฮะ แล้วก็กดกินเค้กเลยนะ พอเรากินเค้กเสร็จเราก็จะได้ตัวไอเทมฟรีมาแล้วเนาะ เป็นชุดกล่องรองเท้านะครับ หรือว่าในภาษาอังกฤษมีชื่อว่าใน Shoe Box Costume เนาะ น่าจะเป็นส่วนด้านหลังไม่ก็เอวเนาะ ก็คือนี่นะฮะ จบคลิปแล้วนะครับ ไอเทมฟรีทั้งหมด ใน map Roblox ต่างๆ ที่เพิ่งอัปเดตมา ผมใช้ข้อมูลอ้างอิงจากช่อง Corner ทรี ดี นะฮะ ก็เรียบร้อยครบหมดทุกอย่างแล้วนะฮะ โอเค ขอจบคลิปเลยละกัน ใครที่ชอบวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย อย่าลืมซื้อเสื้อเข้ากลุ่ม Discord และกดติดตามแฟนเพจ อย่าลืมซื้อกางเกงทั้งสองเวอร์ชันด้วยนะครับ ก็สำหรับนี้ลาไปเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บาย อย่าลืม อ่า นั่นแหละ คือผมพูดไปแล้ว ไม่พูดซ้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวลิงก์ map ทั้งหมดเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์พิง ทำไมผมพูดผิดบ่อยจัง เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะฮะ โอเค ไปละ บาย